พระไวยพระไวยพระไวยนิมนต์ครับ
อะไร
อะไร
คนละ
ผายไม่ใช่หลวงพ่อ
ผีมามามาผมขอหลัง
เป็นอะไร ตั้งสติก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ขอหลังผมขอหลังผมพี่ช่วยผมด้วยนะ ช่วยผมด้วยนะครับ
ๆมีอะไร
เฮ้ย เฮ้ยมึงคิดว่าเพื่อนรำคาญป่ะ มึงเป็นอะไรเนี่ย ตั้งสติตั้งสติ
ก็ให้จิต เขาตามมาแล้วเนี่ย
มามามาส่ง มาส่ง
อ๋อนี่มี เป็นร่างทรงเหรอเนี่ย ตั้งสติก่อนใจเย็นใจเย็น
นี่ ถ้าไม่หยุดกูให้เดินลุยไฟนะ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกเถอะเหนื่อยแล้ว
ออกแล้ว รอด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปแล้ว
หนีแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจะทำทำอะไรผมเลยหมดแล้ว
นี่ แกแกเลิกหลอกเถอะฉันรำคาญจ้ะ
ที่ต้องโทษ พระองค์โกรธ ตรัสใช้ ให้ไปฆ่า ตายไป ใจยังผูก ด้วยลูกยา แม่มา หวังจะบอก ซึ่งร้ายดี โอ้ยเอ้ย อาเหลือซึ่งตัวเจ้า จะไปทำ ศึกนี้ คงจะยับ ดับเป็นผี ศึกร้ายหนักหนา สง่ามี จงรอรี อย่าหอมเข้าหักหาน ว่าพังสูญหาย ไปตามเพศกลับเป็นเปรตสูงเยี่ยม เทียมสวรรค์ วันทองกลายร่างกลับเอ้ยหายวับพลันเข้ากลางกัน ขัดขวาง ทางพระไวย ไม่เชื่อแม่ใช่ไหมลูกเอาไว้
และแล้วแม่นางวันทองก็กลับกลายร่างเป็นเปรตอสุรกาย ออกมาให้ลูกได้เห็น
แม่ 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 แม่ไม่อยากให้ลูก ต้องเห็นแม่ในร่างนี้ แม่ไม่มีทางเลือก แม่ แม่ทรมานเหลือเกินลูก ที่แม่มา หมายใจจะบอกกับลูก ว่าศึกครั้งนี้ ลูกจะไปไม่ได้นะลูกเอาไว้ เพราะศึกครั้งนี้ พ่อขอ
อีวันทอง มึงกล้าดียังไง หนีกูมาจากขุมนรก
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
คราวนี้ กูจะนำวิญญาณของมึง ไปฝังไว้ใต้ฐานเทวทัต แล้วมึง จะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป ไปกับกูเดี๋ยวนี้อีวันทอง
คุณแม่ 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 คุณแม่